ชีวิตจากองค์ทิเบตราชาหรือไม่ เข้าสู่แผ่นดินโกศลนครครับ
ไอ้ดอกมา
พะยะค่ะ
ไอ้ชาตรีศรีชนมาขึ้นเฝ้าหรือยังวะ
มาแล้วพะยะค่ะ
เฮ้ย
เดินทางมาแล้วใช่ไหม
อะไรวะ นาที เฮ้ย
กูแน่ใจแล้วนะ
มึงชัวร์เปล่า
กูแน่ใจแล้วว่ายังไงเมียกูเนี่ยต้องพูดว่ากูเนี่ยเป็นพี่ชายอย่างแน่นอน
เมียมึงก็เบิกก็เบ้อกูว่ามึงตายวะ
กูคุยมาตลอดทางเลยเพื่อนไม่ต้องห่วง
มึงเชื่อเถอะเมียกูไม่ทำให้กูผิดหวังหรอก มาเถอะ
พี่จ๋า
เอานะ
พี่มา
ผมไม่ได้หานะครับ
หาอะไรพี่
ผมไม่ได้หาครับไปที่อื่นก่อนเลย
หาอะไร
หามาเต้นแก้บนผมไม่ได้หาครับ
พี่ชายชอน ฉันตะวัน
อ๋อ หนูเองเลยเนี่ย
ผมเอาขึ้นเฝ้าเจ้า
โอ้ยทำไมไม่แต่งตัวให้ดีๆนะ
อ้าวฮาราตะ
อ้าวเหรอฮาราตะนะ
จ้า
โอเคดีมากเฮ้ย ตามกูมานะท่องไว้เป็นอะไรกับไอ้ชาตรี
เป็นเมีย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้ว
ตาย
ลูกกูลูกแม่มาแทนมาถอดทุกที่จุดหน่อยมาจับมาเถื่อมาเจียวมาแจตายเกลี้ยงเลย
เหลือใคร
เหลือไข่ปิ้นเพื่อนกูอีกคนหนึ่ง
เป็นน้องสาว
น้องสาวที่ท่องไว้
น้องสาวน้องสาว
เป็นอะไรไงชาตรีชน
พี่น้องสาว
สุดยอดไม่ต้อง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 
ทำไมล่ะ
ใจเย็นๆวันนี้ต้องเลิกไว้นะเดี๋ยวกูบาปเล่นไป ตามมาตามมา
นั่งตรงไหน
นั่งข้างหลังพี่
ข้างหลัง จ้ะ
ทะลุ 8,000 แล้วอุ้ย เล่นใหญ่เลยน้องกู
พี่หมาหอน
พี่หมาหอน
ฉันต้องไปแล้วนะ
เป็นลางแล้วมึงเป็นลางแล้ว เข้าเมืองมาหมาหอนอีผายนี่มึงเป็นลางแล้วเมียมึงพามาตายปะเนี่ย เมียมึงพามาตายอ่ะ
เมียกูหรือเมียมึง
เมียกูท่องถูกตลอดน้องสาวน้องสาวเมียมึงถามหน้าเมืองยังเป็นเมียเป็นผัวอยู่เลย
ใคร
เป็นพี่ไง พี่ชาย
สาธุถ้ามารับนักกี้อยู่โรงลิเกพ่อ
นั่งหลังกูไว้ ตกลงขอถวาย
พี่มันดังขึ้นนะ
อะไรนะ
ไม่เลิกหอนได้หมาเหี้ย
ดังใกล้ขึ้นมาเรื่อยเลยว่าเรา
มาแล้วนะ
ขอเจ้าว่าทำลูกชิ้นแม่งเลยเดี๋ยว
ข้างหลังนะ
เออ เจ้ากระหม่อมจะโอ๊ย
ทำไมพี่
นั่งข้างๆข้างๆเออข้างๆถัดไปนั่งถัดไปเลย
นั่งข้างๆจ้า นั่งถัด
ไม่ใช่นั่งบนหลังนี้
จ้า
ถัดไป
มีอะไรกับพวกท่าน จัดการเลย
เดชะสมบูรณ์อาเทียท่านในคนเก้า เก้ากระหม่อมชัน ผู้สีชน ที่เดินทางมาในครั้งนี้ก็เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ให้เกล้ากระหม่อมฉัน มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านไปเลยไปลงไปข้างล่างเลยนะ มันก็ได้แค่ 8,500 นะตี้เอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
เออไม่ได้เยอะอะไรเลย
เออ
หนูนั่งถัดๆอ่ะ
ถัดก็คือนั่งใกล้ๆกันอยู่แต่ไม่ได้ถัดลงไปข้างล่าง
เออ
เข้าใจไหม
จ้า
กูมาแล้วพวกมึงเอา
เจ้า
เฮ้ยเจ้า
โอ้โหเป็นราชา
เจ้าไม่ว่าเพราะกูเป็นตลกหลวง ขอให้พระโคมเดชองค์ท่าน
เออไอ้สีชนมาแล้วหรือวะ
กระหม่อมท่านมาแล้วคน
ทำไมมาช้า
เพราะมาไม่ไหววะเจ้าค่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วขึ้นเฝ้ากูมึงต้องให้ตรงเวลาหน่อย
ตลกเขาเล่นเป็นเวลา
หยอกนะหยอก
ไม่ได้เล่นตลอด
หยอกนะ แต่พระองค์ท่านทรงพระเสียพระฤทัย พระองค์ท่านวันนี้มีการทำพิธีเชิญเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ ไหน
ไหนอะ
เจ้าพ่อมีทรงเจ้าพ่อเขาใหญ่ด้วยเหรอ
เหี้ยแต่งเป็นลิงบาบูเลยมึงเนี่ย
ไม่ใช่ ชุดทรงเครื่องเขา
เขาเครื่องทหารเต็มยศ
ทรงเครื่องหรือทรงเจ้า
เนี่ย
สูงสุดนี่กูไม่ใช่พ่อหลักเมือง
พระองค์เก้าหม่อมฉัน พาน้องสาวมาขึ้นเฝ้าเลย
ขึ้นเฝ้ากูมึงออกไป
ใช่ เอ้าเดี๋ยวสิไหนบอกว่าห้ามมีเมียไง
ทำไม
แล้วเนี่ยเมียเนี่ยมีเมียแล้วเนี่ย สัจจะไม่มีเนี่ย
กูเป็นเจ้าอ่ะ
เจ้าแล้วเกี่ยวอะไร
นี่ยังไม่ได้เมียกูบ้านกู
อ๋อครูมาเฉยๆ
เออ
อ๋อนึกว่าทรงเป็นเมียแล้วด้วยเด็กอยู่เลยเนี่ยมีเมียเด็กเร็วธรรมดานะเราเนี่ย
อย่าทะเลอะทะล่านะชีวิตมึงอยู่กับดวงตามหาอำนาจ
ผมจะไม่ทำให้ผิดพลาด
สามารถจะหัวหลุดจากบ่าได้ทุกเมื่อ
ใจเย็นได้ปาก
โอ้
พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิ สาธุสาธุ
พามาขึ้นเฝ้า
ไหนพี่
นี่ไงนั่งอยู่ในตู้สีน้ำตาล
ก้มหน้านะ
เฮ้ย ชื่ออะไร
ตอบไปดิ
ถามว่ามึงชื่ออะไร
เรื่องเราดิ
พี่
เป็นไร
ชื่ออะไร
ผมเวลามันปวดเยี่ยวเลยค่ะ
มึงจะไปเที่ยวเหรอ
ไอ้เหี้ย ที่ผายกูเยี่ยวนะไม่ใช่หนังสงคราม
ไม่ค่อยพูดเดี๋ยวกลัวผิด
เหยียบยื่นเยี่ยว
เหยียบเลี้ยวยื่น
เหยียบเลี้ยวลิ้น
เฮีย มึงบอก
ไอ้สัส ยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อย ยิ่ง
เอ้ยทัตตี้ให้เป็นวันเกิดทุกวันได้ไหมเล่นแบบนี้ทุกวันได้ไหม
เฮ้ยเนี่ย และพรุ่งนี้เหมือนไม่เต็มที่ทุกงานนี่ เพราะพี่น้องชาววัดชโยพรุ่งนี้ใครว่างไปดูที่เราเล่นที่ไหนนะพรุ่งนี้
โพธิ์ทอง
โพทอง
วัดกาสาย
วัดกาสายไปดูกันได้นะครับแต่ถ้าจะอาจจะไม่ดูภาพเห็นเขาเล่นอย่างนี้ไม่มีแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขาเท่าไหร่เขาได้รางวัลเยอะเขาจะเต็มที่มาก
โอ้เหนื่อย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห กูไม่ขาดคำเอาอีกแล้ว อย่าลืมแจ้งยอดใน Facebook นะพี่รอดูอยู่
อาฮ่าขำด้วย
เอาอีเหี้ยอย่าบอกเขาอีก มึงไม่ต้องบอก
เฮ้ย
ไอ้เพคะ
ชื่ออะไร
อ๋อชื่อชอตะวันเพคะ
ชอตะวันมาใครวะ
มากับพี่สีชน
มากับสีชนแล้วสีชนไม่ได้กับมึง เป็นอะไร กูถามว่าเป็นอะไร
เป็นผัวเพคะ
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
มาสิ้นเสียง เมียรัก ทั้งนา โดนสตี ต้องฉันขอเวลานอกห้างที
ยังไง
มาดิ
พี่ เบาๆพี่มั่งพี่บ้า เบาๆพี่หน่อยพี่ก็ไม่ได้มีแรงเยอะพี่ได้100 บาทเอง พี่ไม่ได้เยอะเหมือนตี้นะพี่มันเต็มที่อ่ะ ใช่ไหม ตี้เต็มที่ตี้7-8,000นะพี่100 บาท เฮ้ย พูดเลยพูดเลยกับเจ้า
พี่เจ้าฉันประมา
เอามา ขนาดหน้าสื่อหน้าขวานมึงยังเล่นมุกประมากูอีกเหรอ มึงนี่ไม่เข็ดไม่หลับ
นี่ของผิว
ด่าทั่ว ยังไง ไอ้ตี้พี่ มึงไหวจริงนะ ถ้ามึงผิดนะรอบนี้นะ มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่
พี่ชอน ตั้งสติสิพี่
ผิดพลาดทางเทคนิค
ยังไง
ถามใหม่
เฮ้ย เฮ้ย
บอกเพคะ
ชื่ออะไร
ชื่อชอนตะวัน
ชอตะวันมาใครวะ
มากับสีชน
แล้วไอ้สีชนไปแล้วกับมึง
เป็นผัว
เฮ้ย นี่
สดับโสดพจนา ข้า ฆ่าแม่งเลย
เอาผมไม่ฆ่าเองเหรอ
หลายเหนื่อย
เออ
ปิดไมค์อย่าปิดไมค์
ฮัลโหล
ผมฉันตกใจถามไม่เพคะ
ถามใหม่พระองค์
มันตกใจ
น้องสาวไม่ค่อยได้เข้ามาพระองค์อย่าเสียงดังดิน้องสาวคนถามอ่อน
ขวัญอ่อน
ขวัญอ่อนจ้ะ
เขาเปลี่ยนชื่ออะไร
ชื่อชอนตะวัน
ทอตะวันมึงมากับใคร
มากับสีชน
ไรสีชนเป็นอะไรกับมึง
ถามไอ้เหี้ยเขาดู
ไม่ตอบเองอ่ะ
ตอบทีสัตว์
อู้ หา
ไอ้สีชนยังไง
ตายแล้วช็อตไปหมดแล้วเนี่ย
มาเนี่ยนะ
อยู่ตรงนี้จะดึงไปไหนล่ะ
มากับใคร
มากับชอนตะวัน
ไอ้ทอตะวันเป็นอะไรกับมึง
เอาพระองค์ท่าน
เป็นอะไร
เอาพระองค์
เป็นอะไรคุณเขาเป็นอะไร
เอาพระองค์เนี่ยเอาถึงเอาผมฉันนะ
เป็นอะไร เป็นหนุ่ย
เป็นพี่น้องกัน
แค่นั้นน่ะ
เออแค่นั้นแหละ
อีชิบหายไม่ได้องค์แม่ลง
โอ้เฉพาะเขาใหญ่ลำขวานด้วยเหรอ ไม่เคยดู
เขาเตรียมประหาร
เดี๋ยวประหาร
โอ้ ไอ้กายนี่ไม่เคยดูเฉพาะเขาใหญ่ลำขวาน เฮ้ย
ไอชาตรีไหมอย่างวะ
นั่งอยู่ตรงนี้พง
โอ้ขยันเล่นเลยพี่หาเนี่ย
เดี๋ยวลิเกเลิกค่อยส่ง เดี๋ยวรอลิเกเลิกก่อนเป็นเพราะมึงแต่งชุดนี้ไม่ได้หมาหอนไม่หยุดเลยที่หาย
จริงๆแหละกูว่า กูก็ซิบมึงบอกว่าหมาหอนมึง
ธนพร
เพคะพระองค์
เงยหน้าขึ้นได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
สร้างความพอพระทัยให้กับองค์ทิเบตราชา เมื่อสบสายตาและใบหน้าของนันทพร ชมบทบาทการแสดงครับนีโน่สุดที่รัก
เมื่อเพ่งพิษ มอง เฮ้ย เป็นอะไร
อะไรอ่ะ โอ๊ตกัด
อ้าว มดกัด กัดอะไร
อะไร
กัดมดกัด
แหม หอนทีเดียวกับหมาเลย
เป็นอะไรอ่ะผู้หญิงเบาๆเขากำลังจะคุยทหาร
เบา แหกปากโวยวายอะไรล่ะ เมื่อเพ่งพิษ มอง เอา จะร้องอะไรอีกนักหนา
เออ
เป็นอะไร
โอ้โห
ไปเกาข้างใน
ไปให้เกายังไงองค์หญิงเขามีมืออยู่ข้างนอกก็ฉันว่างๆเดี๋ยวล้วงเกาให้มันกัดตรงไหน
เฮ้ย
ฮะ
เหรอ
ไอ้กัดนี่ห่วงน้องมึงอะ เออนั่นไม่เป็นไรหรอก
อันไว้
เรียกผมว่าน้องเคยสิ
เฮ้
ไอเดรคุณไอที่ผายกินข้าวบ้านก็แท้ ไอ้เหี้ยจะล่อน้องเขาแต่แล้ว เดี๋ยวเพิ่งกินเพื่อข้าขมิบเอาไว้
เมื่อเพ่งพิษมองพัก
ลำอีกแล้ว นี่ นี่ นี่
หมดกัด
นี่
ช้าก่อนช้าก่อน
มึงสองคนนี้ต้องทำน้ำมนต์ธรณีสารนะกูว่า
หมดมันกัดเลยคะ
มันจะไปกัดตรงไหนล่ะ
ต้องถาม
แม่
ดูนี่มีใครจะ ร้องอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วพระองค์ท่านไม่มีใครร้องด้วยเชิญพระองค์ทรงท่านร้อง
เมื่อเพ่งพิษ
อีเหี้ยไม่ดัง
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ไม่ไม่ดังด้วย อีเหี้ยเอ้ย ไปเสียจังหวะมาก
มึงรู้ว่าต้องร้องมึงไม่เปิดไมค์ก่อน
มึงเช็คไมค์ก่อน
และ
ขยันอยากจะเล่นด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เหมือนรู้ว่าเดี๋ยวไอ้นี่จะต้องร้องเว้นจังหวะให้ แม่งได้จังหวะมากไหมไม่ได้
โถ
เป็นอะไรเนี่ยเต้นออกมา ร้องทำไม
ตกใจตกใจ
กดกัด
ฮะ กัดตรงไหนอะ
กัดไป
กัดไปไหม
อ๋อ
กัดหำกัน
อ๋อมึงกัน
เฮียไม่เกี่ยวกับพี่ไม่บีแม่งนะ
ทำไมอะ
ไอ้สัตว์ใหญ่กับเขาไม่สู้
อ๋อถึงว่าน้องขาเรานะ
เมื่อเพ่งพิษ มองพักช่างน่า รัก จริงนะหลอน เมื่อผมได้พบ นันทพร อยากเป็นคู่นอนคืนนี้ ความสวยน้องบลูทำให้ตาผมบอดอยากเข้าไปกอด สักที
สร้างความพึงพอใจให้กับองค์ทิเบตราชา เมื่อเห็นนันทพร
กันเอ่ย นันทพร ในอก มันร้อนเป็นไฟ มันพูดไม่ออกจะบอกก็ไม่ได้ ภายในหัวใจ แต่ที เห็นเจ้ามองกัน นึกกลัวเลยหลบ หลังผัว ชาตรี
น้องสาวคนสวย
น้องสาว คะ
เจ้าชาตรีไปฟังเรื่องแล้วท่านผู้ชม มาเห็นกิริยาท่าทางของทิเบตราชาชักไม่เข้าท่า
ให้อึดอัดพูดไม่ออกสุดที่ จะบอกอธิบาย เมื่อเจ้ามองมา รู้ความหมาย ผมนั่งหัวใจเต้นที จึงแกล้งเอ่ยเป็นคติพจน์ พระองค์ควรจดใจจำว่าโท งามไม้งาม ไม่ลอยทวนน้ำมาถึงนี่ จะเป็นนักเลงกินหมาก ระวังปากเอาไว้สักนิด ระวัง เสียนมันเข้าไปติด มันมี พิษนะคุณพี่ จะกินหมากก้นเชียน ระวังนะเสียน มันมี ได้ฟังคำไอ้ชาตรี มาพูดชี้ เห็นช่อง พอผม ได้มองดูน้อง แล้วก็ มามองดูพี่
ชาตรี ใจเย็นๆไปข้างทับข้างบน
มันพูดจา เป็นใน ฟังแล้วให้ ปวดเสียน มันบอกกินหมากก้นเชียน ระวังเสียน นะคุณพี่
พอเรื่องกำลังออกร้อน เวลาก็หมด พอดิบ พอด
ขอรับคีวามขอบคุณจากท่านผู้ชมทุกๆสถานที่
ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือหน่อยจ้า
ทำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพ
ขอบคุณครับ
ด้วยเป็น
กราบประทานอภัย
สองเทพบุตรสุดที่รักขอกราบแทบตักรักใคร ขอบคุณ แฟนๆแทนใจ คุณนะคุณน ยเมื่อนับถือ
โชคดีครับ
พอสิ้น
โชคดีครับ
คำกลอนอ่อนหวาน ขอเพียงรางวัล ปรบมือ
จะผู้เสียสูงครับ
ขอบคุณเสียงสมหวัง ให้กับทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับกราบประทานอภัย นี่เป็นกฎของทางวัดนะครับให้ทีมงานนั้นเลิกก่อนเที่ยงคืนนะครับ
คิดถึงครับคิดถึงคิดถึงคิดถึง
สบายดี
คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพทีมงานขอกราบประทานอภัยไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดและท่านผู้ชมมีความสุขกับผลงานการแสดงเท่านั้น
ขอบคุณครับแม่ครับ
ถ้ามีความดีความชอบขอมอบให้กับท่านเจ้าอาวาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ถ้าหากว่าวาจาใดไม่สุภาพนะครับต้องขอกราบขมาภัยด้วยคิดว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นการแสดงนะครับวันนี้เราอาจจะทำการแสดงเลิกเร็วสักนิดหน่อยเพราะว่า เป็นเรื่องของทางการนะครับ ทางการนะครับผม
พบกันใหม่นะครับ วันที่18ที่วัดกาไสนะครับ อ่างทอง วันที่19พบที่ วัดชัยภูมินะครับอ่างทองเช่นเดียวกัน วันนี้ลูกกับที่นั่งสำรวจทรัพย์สินครับกระเป๋าสตางค์กุญแจบ้านกุญแจรถโทรศัพท์มือถือ มีอะไรหล่นหายหรือไม่นะครับจะได้ติดตามหากันต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมที่นั่งชมเป็นแรงใจให้เราจนจบเรื่อง ขอบคุณความรักความเมตตาขอบคุณรางวัลที่มอบให้ ขอบคุณหัวใจที่ท่าน